หาคนชักผ้าครับ
ฮะ
ตอนเด็กเขายังเคยแย่งขนมผมกินเลยครับ
มาถึงก็ตาย
อันนี้กูแค่มองหน้ามึงก็ตายเลย
Really nigga?
คุยจบไหมเนี่ยฮะมันเนี่ย
มันจะมีแบบข้าวอะไรให้พี่ผมกินให้พี่ผมกินไหมครับ
Why you bully me?
อืมน้ำเกลือครับหมอ
เตรียมพร้อม เริ่มยิงได้
สวยพี่สวย
เอ้ยกูยิงเพื่อนตัวเองเปล่าวะเพื่อนเราสีอะไรสีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่สีแดงสีแดงวอสสีแดง
ถอยห่างนะระวังตายนะ
เฮ้ยตบ
อ๋อ
มาแล้วอย่าอยู่อย่าอยู่
นิ่ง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 เลยนิ่งเลย
อ๋อ
เห็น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  มันเห็นมันเห็น
บอสสองคัน
มึงไว้ใจกูไหมเอางี้มึงไว้มึงไว้ใจกูไหมไว้ใจกูไหม
กูวางใจแข็งนะ
ผมไม่ไว้ใจผมไม่ไว้
ตอนนี้ผมกลับมา stream แล้วนะครับที่ Demo ที วี เวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วเจอกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาหน้าบ้านไหนใครไม่เฮียสตรีนมาปะน่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
ใครเนี่ย
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
หน้าคนชักผ้าครับ
ฮะใคร
ไม่มีคนที่
ไม่มีนะครับ
ต้องไปจ้างร้านครับไม่มีตรงนี้ครับ
เออผมไม่ได้เจอเขาตั้งแต่เด็กแล้วว่าว่าจะมาหาเขาหน่อยครับ
ชักไหนนะ
มีใครชื่อซักผ้าไหม
มาผิดที่หรือเปล่าพี่
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะ
มีแต่ซักอบรีดอะ
ไม่ได้เจอเขานานเขาชื่ออะไรวะ
จะหยอดตู้เปล่า
พี่ลองเล่าวีรกรรมตอนเด็กให้เขาให้เผื่อเขา
ตอนเด็กเขายังเคยแย่งขนมผมกินเลยครับเขาชื่ออะไรชักชักเนี่ยครับชักชักหรือซักวะอ่ะเอ็มจี
นี่มีแต่คนชื่อชักนมนะครับไม่มีชักผ้าซักผ้าเลยนะ
อ๋อใช่เลยครับนั่นเลยครับ
มาถึงก็ตาย
อันนี้กูแค่มองหน้ามึงก็ตายเลย
Really nigga?
ไปไปไปเสียเวลาเสียเวลาไอ้นี่มันยื้อมันยื้อเวลาการทำงานของเราเนี่ยไอ้ไปเบิกรถไปจะถ่วงชิบหายปัญญาอ่อน
มีมีมีใครแบบช่วยช่วยพี่ผมได้ไหมครับ
หมอไงคุณ
หมอ
ได้พี่
จบปั๊มเพลละอันนะ
แต่เขารู้จักชื่อบอสเลยนะ
เดี๋ยวลองคุยก่อนลองคุยก่อนรอคุยก่อน
เอามาครับเนี่ย
ว่าไงครับว่าไงครับ
จำผมได้ไหมเนี่ยสมัยเด็กๆอ่ะที่คุณนมผงผมอ่ะคุณไปคืนอ่ะ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อแจ็คไงจำไม่ได้อ่ะตอนเด็กๆอ่ะที่เราสามคนในช็อปด้วยอ่ะคุณลืมเหรอ
ฮะไอช็อปด้วยเหรอ
เออสมัยเด็กๆอ่ะแต่ช็อปมันอยู่ข้างบ้านผมอ่ะ
แล้วนี่คุณเอาชื่อเพื่อนผมแอบอ้างปะเนี่ย
เอ้าคุณจำผมไม่ได้เนี่ย
ไม่ผมอ่ะรู้จักช็อปผมจำได้แต่เด็กเลยช็อปอ่ะแต่อันนี้คุณเอาเพื่อนผมแอบอ้างเพื่อเข้าหาผมหรือเปล่า
ใช่ก็เราสามคนสมัยก่อนนะตอนวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะเด็กๆอ่ะยังแย่งผมกินนมอยู่เลยผมแบ่งคุณขวดหนึ่งอ่ะนมโรงเรียนอ่ะจำได้ป่ะที่ต่อคิวรับอ่ะ
น่าจะคนชื่อแจ็คไม่ไม่มีนะครับคุณแอบอ้างอ่ะ
คุณลืมผมป่ะเนี่ยคุณถอดหน้าดิผมจำไม่ผิดนะ
ทำหน้ามือก่อนเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวไม่หล่อ
ผมว่าเราจำผิดป่ะน่าจะเสียงมันก็จำไม่ได้แล้วตอนเด็กอ่ะเสียงมันแบบ
นี่พี่เขาเปิดเปิดหน้านะ
เสียงมันอย่างเงี้ยสมัยก่อนเฮ้ยสมัยเด็กมันหลอกกันดิไม่ใช่เหรอวะ
อ้าวไอ้เหี้ยผมว่าคุณแอบอ้างละ
อ่าผมเป็นพยานได้ครับเป็นเพื่อนของช็อปจริง
แต่งตัวสภาพนี้ผมเชื่อถืออะไรคุณได้นะ
วันนี้คุณดูคนที่ภายนอกเหรอครับเนี่ย
เพราะผมเข้ามาแล้วโดนปล้นนะครับผมเลยไม่เหลือตังค์ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยคุณจำผมไม่ได้จริงเหรอ
คนหนึ่งใส่สูทยังหรูหราคนหนึ่งดูดิไม่เข้ากันเลยนะมึงมาด้วยกันจริงไหมนะ
ไปกันจริงครับ ไม่ได้นัดกันใส่ครับ
ออกไม่ได้นัดกันใส่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ผมจะขึ้นเครื่องมาแล้วก็บินมาเลยอ่ะ
ไม่แล้วทำไมต้องนัดอ่ะอันนี้มีเหลี่ยมตุกติกปะเนี่ยทำไมต้องนัดอ่ะถ้าบริสุทธิ์ใจจริง
ไม่เหลี่ยมอะไรเลยผมพี่ผมรีบไงครับพี่เอ้ยอยากเจอเพื่อนว่ะเราต้องตามหาอะไรอะไรเลยต้องรีบมาไงก็เลยแบบเฮ้ยไปเลยไม่ต้องเตรียมของอะไรหรอกเนี่ยผมขึ้นมาเลย
อ่าใช่ครับ
ผิดหรือมั้งคุณ
ไม่ผมก็ใช่นะแต่ว่าหน้าคุณมันก็นานแล้วอะครับสมัยเด็กๆเลยผมว่าอันนี้คุณทำอะไรครับเนี่ยเหรอครับ
เอ่ออ๋อก็ก็มาคุยกับคุณนี่แหละครับจะเคลียร์ให้รู้เรื่องว่ามันใช่เพื่อนในอดีตในวัยเด็ก
ไม่แต่แต่ว่าช็อปบอกว่าอยู่ที่นี่ดิพี่น่าจะอยู่ในแก๊งนี่เลยมั้งถ้าเกิดไม่ใช่คนเนี้ย
ไอ้เหี้ยคุยจบไหมเนี่ยฮะไอสัตว์มันเนี่ย
มันจะมีแบบข้าวอะไรให้พี่ผมกินให้พี่ผมกินไหมครับ
Why you bullying me?
ผมขอความกรุณาด้วยครับ
มันหิวไม่เป็นมันมันอะไรไม่เป็นหรือไงวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ย
ก็ไม่มีอาหารจะกินแล้วพวกพวก
เดี๋ยวกูตามนายกก่อน
เข้าโรงพยาบาลวนอยู่งั้นนะครับ
ซื้อวันนี้มาบอกว่าไอ้สัตว์โง่ชิบหายไอ้เหี้ยนี่ทรงนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นในเว็บเก่าใช่ไหมครับเนี่ยมันโง่ๆดีอะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
บอกว่าจะมาตามหาเพื่อนอย่างเงี้ยผมก็เลยต้อง
ก็อาจจะตามหาเพื่อนดูแลดูแลตัวเองให้ได้ก่อนไหมครับตอนเนี้ย
ผมคงอยากเอ่อต้องหิวข้าวเพราะว่าพวกผมไม่ได้กินข้าวมาประมาณเจ็ดวันแล้วไม่มีตังค์กินมาม่าครับประทังประทังไว้
เลขอะไรครับหมอสามห้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมน้ำเกลือครับหมอไม่แต่ปกติเพื่อนผมไม่จนขนาดนี้นะเพื่อนผมมีแต่คนมีตังค์นะครับเนี่ย
พันห้านะครับน้ำเกลือด้วย
พันห้าคิดหนักนะเนี่ยตรงนี้
ไอ้ยคุณหิวใช่ไหมครับเอาอาหารที่ผม
เรียบร้อยครับ
ได้ครับได้
หนึ่งศูนย์หกห้า
เฮ้ย
ฮะโอ้โหอันนี้กูไม่ใช่ โอ้ยมันจะคุยกันจบไหมเนี่ยวันนี้ฮะ หลอดซ้ายล่างครับ
เต็มไหม
อืมเอาอีกแล้ว คุยกันวันไหนจะจบวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาผมผมมีวงเนตรนั่นไง อันนี้มาจากคณะตลกครับเนี่ยดูตลก
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่เนาะ
อย่าให้กูเจอมันในชีวิตจริง
อันนี้สรุปใช่คุณชักปะครับเนี่ย
ใช่ครับผมเอง
เอาเหรอคุณจำผมไม่ได้จริงดิ ผมแจ็คไง
ไม่ไม่ครับผมต้องคุยกับคุณมากกว่านี้ครับผมถึงจะนึกออกอ่ะ
โอ้
แต่ใช่แต่ใช่คุณ
ขี้เกียจคุย
ไม่ใช่คุณใช่ไหมที่คุณไปอยู่วัดอ่ะแล้วแล้วแล้วคุณหนีตำรวจแล้วสมองแตกตายคารถอ่ะแล้วไม่ได้หนีตำรวจนี่ใช่คุณไหม
อ่ะแล้วอย่างนี้ผมทำไมไม่ให้ผมไปนอนในบ้านล่ะครับไม่ดีกว่าครับเนี่ย
อ๋อมันเป็นของคนของพวกผมมา
อ๋อครับ
คนนอกห้ามห้ามนอนครับ
ผมไม่ใจร้ายไปไหนครับเนี่ย
มันสกปรกอ่ะไม่มีบ้านก็ต้องก็ต้องอย่างนี้แหละครับตอนในกรงหมาปกติอยู่ละ
โอเคครับคุณไม่โหดร้ายไปกับเพื่อนเก่าอะครับ
ไม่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 
ยังจำพี่ไม่ได้พี่
ผมว่าคุณคุณเข้าใจผิดแล้วอันเนี้ย
ทำอะไรสักอย่าง
<laughs> เล่นโคตรแรงอ่ะ แรงแบบว่ามันโทรหากู โอ ซีแน่เลยหลังจบอ่ะเธอมาโอ้เพื่อนโอ้เพื่อน
ก็เยอะ
แค่ขอคุยเพิ่มเมื่อกี้ก็โอ้แล้ว
โอ้
ส่งนี้ขอจบ โอ ซีแน่นอนอ่ะส่งเนี้ย
อันนี้อันนี้บ้านแก๊งเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ เชยนี่มันเหมือนกันเลยครับผม
คุณก็มีเหรอ
ใช่ครับกรงหมาบ้านผมประมาณนี้เลย
อันนี้คุณกวนตีนมันอ่ะ
ไม่ครับไม่
เอาเรื่องนี้ดีกว่าพี่
เรื่องคำพูดตะกี้ผมไม่โอเคนะจริง
อันนี้คุณตึงทำไมครับเนี่ย
เฮ้ยบนมือข้างหลังอ่ะมึงได้ยินคำพูดตะกี้นี้ปะมึงโอเคปะมันมันว่าบ้านแก๊งเราเป็นเป็นกรงหมาสำหรับมันอะ
ไม่ครับ
ผมให้ผมให้โอกาสคุณครับ ย้อนเวลาไปถอนคำพูดซะโหเพื่อนโหเพื่อน
ไม่ผมชี้บ้านฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นนู่นเข้าใจอะไรผิดป่ะครับเนี่ย
พูดแบบนี้ต้องการหมัดหรือส้นตีนครับ
ผมมาตามหาเพื่อนครับไม่ต้องการที่จะมีเรื่อง
ดูเขาพูดดิครับพูดจาไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่
นะครับบ้านตรงข้ามนู้นครับผมได้หมายถึงบ้านนี้นะครับ
อย่างข้างหลังใช่ไหมเพียงข้างล่างใช่ไหม
เออเนี่ยด้านหลังนั่นน่ะที่ตรงนั้น
เวลามันมันบอกมึงเป็นควายอ่ะมันหลอกง่าย
แม่อยากจะมีปืนยังเลยอยากวัดหนึ่งหนึ่งอะครับใน
เขาหลอกตัวเองครับ
เรื่องมันกระจายแต่มันไม่เจ็บป่ะในในนี้ใครตึงสุดอะครับอยากวัดอะครับวัดกับน้องผมก่อนไหมครับเนี่ย
วัดวัดอะไรครับคือคืออะไรอะอันนี้คือจะจะใช้กำลังเหรอครับเพื่ออะไรอะ
ที่ผมมาถึงเข้าวัดนะครับ
เออคุณหลอนอะไรเนี่ย
อ๋อ
ผมอยากอยากวัดอยากวัด
อ๋อผมจำคุณได้แล้วเพื่อนสมัยเด็กใช่ไหมล่ะแจ็ค
ครับนะครับได้เพิ่งจำได้ครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้แทงอันนี้มือลั่นไม่ได้จะแทงไม่ไม่ที่ผมไม่ได้จะแทงมือผมลั่น <laughs> มันขำอะไรวะอะไรอ่ะแค่นี้คือกลัวเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ผมจำคุณได้แล้วคุณคุณเป็นอะไรเนี่ยเอ้า
โหครับรถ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 ใครครับเนี่ย
เฮ้ยอันนี้คือคือคือกลัวมีดผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ลงลงรถหน่อยครับลงรถหน่อย
ไม่ลงครับโทษทีไปแล้วครับ
พังแล้วล่ะ
รถพัง
คุณใช้กำลังกันทำไมครับเนี่ย
รถครับรถรถพวกผมครับรถพวกผม
ชักครับผม
อ๋อใช่ครับ
โอเคครับ
เขาจำพี่ได้แล้ว
ว่าจะลืม
ที่เขาแทง
คุณเก็บอาวุธก่อนได้ไหมครับเนี่ย
คุณจะกลัวแล้วผมจะแทงคุณทำไมคุณชีวิตคุณไม่มีอะไรให้น่าแทงเลยตอนเนี้ย
อ่ะครับโอเคมา อ่า
นี่ อันนี้หันข้างเพื่ออะไรครับเป็นสูตรหรือว่าอะไร
อ๋อผมผมอยากดูบ้านนะครับ
อ๋อบ้านสวยดีครับ
เอ้ผมดูด้วยดิผมดูด้วยผมดูด้วยอ่ะผมดูด้วยอันนี้ผม
พี่ถนนตรงนู้น
ไม่ได้คุณว่างมากเหรอครับเนี่ย
ไอ้ผมผมดูด้วยที่ถนน
กระต่ายพี่กระต่ายกระต่ายกระต่ายนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวแป๊บผมผมขอคุยกับน้องผมแป๊บนึงนะครับเอ็มจีมาดีแป๊บดิ
เฮ้ยเจ็ดคนได้ยังไงละ
ได้แล้วครับบอสตอนนี้น่าจะขาดพวกเราแล้วนะแก๊งเราอ่ะ
ปะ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 สนามบินล่าง
เพื่อนบอสจริงเหรอเนี่ย
เออคุณชักครับคุณพอจะมีจักรยานหรืออะไรไหมครับผม
เดินเดินครับคุณเดินคุณกับผมยังไม่เคลียร์กันนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ผมทำตัวแล้วก่อน
รถ ได้ครับผม
ช่วยรถคุณอ่ะ
ลงไปเลยพี่
อันนี้มึงทำเพื่ออะไรเดี๋ยวไอ้
<laughs>
เก่งๆไอ้ส้นตีนนี่ ขึ้นมาน้องเร็วว้ายตายห่า เฮ้ยประชุมประชุมวางแผนหน่อยเร็ววัยรุ่นฟังแผนด้วยใครจะเป็นพลขับใครจะเป็นหน่วยยิง
ผมขับไม่ได้ผมไม่มีนำแผ่น
ผมขับได้
กูไว้ใจมึงละอันนี้กูเป็นคนพลยิงมวยตัวขับ
เป็นพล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 ยิงด้วยพลยิงด้วย
เฮ้ยบ๊อบมึงคนละขับไอ้ซ่า
กูจะเป็นคนสั่งแผนแล้วพลยิง เลขวอสี่เจ็ดแปด
ยิงข้างล่างก็มันนะ
จะหายมึงเป็นพลขับได้ไหม
ผมเป็นพลขับไม่ได้ไม่มีนำแพด
งั้นบ๊อบบี้มันเป็นหน้าที่ของนายแล้วอันเนี้ย
ได้
นายจะเป็นพลขับขับนำซึ่งจะเป็นตัวล่อแล้วเราจะ cover นายจากข้างหลัง ถ้ามีลำไหนมาตามหลังนายเราจะไป cover ยิงตูดมาให้แผนตามนี้ไฮเป็นตัวเป็นตัวยิงของพลขับบ๊อบบี้
จำผมไว้นะวันนี้แหละจะเป็นวันของเราสามปีที่เนปาลที่ผมเคยผ่านสงครามโลกมา วันนี้ผมจะพาทุกคนนำชัยจำไว้ ห้ามบินออกกรอบนะ
พวกมึงอ่ะไวๆหน่อยดิ เดี๋ยวพวกมึงเนี่ยไอ้พลทหาร
สามปีที่เนปาล
กูยิงกูยิงกูยิงกูเป็นหน่วยปืนกูเป็นหน่วยปืน
ได้ได้บอลขึ้นเลยเฮ้ยบอลระวังบอลนะบอลระวัง
เร็วนั่นไง ไอ้ขึ้นตรงนี้ก็ไอ้เหี้ยขึ้นตรงนี้ก็ไม่บอกนะไอ้ฝั่งนู้นน่ะไอ้กาหนุกฝั่งเดียวเลยไง
อันนี้อันนี้นี่ไปไหนอะ
เตรียมพร้อม เริ่มยิงได้
เฮ้ยกูยิงเพื่อนตัวเองป่าวะเพื่อนเราสีอะไรสีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่สีแดงสีแดงวอสสีแดง
ขับสีน้ำตาลละข้างล่างเห็นปะขวาซ้ายมือฮัลโหลข้างหลัง cover ได้ยินไหมเนี่ย
บอสคุยวอลด้วยคุยวอลด้วยตอนนี้หมอกควันเต็มเอ่อสี่เจ็ดแปด
ด้านล่างเห็นหน้าลงหน่อยยิงไม่ได้
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนโดนยิงอยู่สามร้อยหกสิบห้าองศา
เฮ้ยหน่วยหน่วยหน่วยป้องกันหลังอยู่ไหนเนี่ยไอ้เชี่ยแยกกันซะแล้วฮัลโหล
ซ้ายยางขวายางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย ถอยห่างนะระวังตายนะ
เฮ้ยตบ
อ๋อไม่เป็นไรดึงสติรอดมึงขับได้ใช่ไหม
ผมไม่มีกล่องซ่อมบอส
ไม่มึงขับได้ใช่ไหม
ไม่มีนำแพดอ่ะ
เฮ้ยไอ้ลามาละ
A few moments later.
อย่างน้อยสองคำนี้เราก็รอดชีวิตเว้ยอย่าคิดมากกลับไปหาลูกเมียซะ
เราแบบเราบอกว่าเหลือรอดคนสุดท้ายไหมบอกว่าจอดเนียนอยู่เอ้ยไม่ได้จอดเนียนดิเอามาบอส
จอดพังอันเนี้ยไม่ได้จอดเนียน
เราบอกว่าเราเดินไปทีละนิดอะตอนเขาเรียกประกาศแล้วอะ
ศัตรูขวามือสิบสามนาฬิกาขวามือเจอศัตรูเห็นไหมน่ะ
พวกเราดีบอสบอส บอส
นี่เป็นสงครามไอ้หนองไอ้น้องมาดินี่เป็นสงคราม สวย นี่เป็นสงครามมาดิ สงครามภาคพื้นหน่วยทหาร
หิวหิว
ไอ้ละขับไปแอบโกดังเชื่อกู
เอฟคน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 
เราช่วยกัน
เฮ้ยสีน้ำเงินเพื่อนกันเว้ยโอเคกันเองเว้ยเพื่อน
A few moments later.
กูโหลดเป้าอยู่ยื้อยื้อยื้อ
มาไปยิงแล้ว
ตายหนึ่งตายสองตายสองไปไปไปมึงจะหนีทำได้มึงจะหนีทำได้ไปย้ำไปย้ำมึงจะหนีทำได้ต้องมีเราเป้าไอ้ไปหมดไม่ต้องมีเราเป้าอ่ะเอาเอาตายแล้วตายแล้วตายไปไปไป
เฮ้ยเหลือคนนึงเหลือคนนึง
เฮ้ยเหลือคน
มึงจะหนีทำเฮียอะไรอ่ะมึงขับไปดิเองโง่มึงจะหนีทำเฮียไอ้ไอ้
ได้ไหมบอสได้ไหม
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละแม่งมายิง
บอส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 มายิงแล้ว
ติดตั้งอยู่ติดตั้งอยู่ไอ้เหี้ยกูติดตั้งเป้าอยู่เออโว้ยเอ้ยกูติดตั้งเป้าอยู่ไอ้เหี้ยมันจะรีบยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ยเรียบร้อยไม่มีพลปืน ขี้เตะไห้มันส่งไอ้เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้มันไม่ส่งเป็นไฟล์ให้กูโหลดหรือว่ามึงส่งชื่อมาอะไรก็ไม่รู้เป้ากูก็ใช้ไม่เป็นอันนั้นน่ะไอ้เหี้ยส่งโคตรมั่วเลยอ่ะปวดหัวชิบหายอ่ะปวดหัวเลยไอ้เหี้ยมีรอบสองไหมเนี่ยต้องมีแก้มือนะไอ้เหี้ยมึงมีเป้ามึงล่วงหมดอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละไม่ได้แอคหรอก
เอาเว้ยรอบสองเราเป็นโอกาสแก้มือนะ
กูไม่มีเป้าเฉยๆหรอกไอ้เหี้ยแน่พอมีเป้าพอมีเป้าไม่มีปืนเจริญนะทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะปืนคนละบอกชัวร์อันนี้ใช่ไหมใช้ปืนใช่ไหมมีเป้าไม่มีปืนไอ้เหี้ยกูโหลดเป้ามาทำไมไอ้สัส
มาใครจะไปกันจะนี้
ห้ามตีกันห้ามอะไรกัน
ถีบได้ไหม
ใครตาย
ลงถีบได้ไหม
ไม่ได้ห้ามทำอะไรกันเลย
ถีบไม่ได้ด้วย
ห้ามทำอะไรกันเลย
ขับยังไงก็ได้ให้มึงไม่ตายอ่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้เรา
ชุบได้ไหมครับชุบได้ไหม
อ่า
ยิงยิงได้ไหมครับยิง
ยิงไม่ได้ครับ
ชุบได้ไหมครับชุบชุบเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ
ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ห้ามทำร้ายกัน
ถือว่า
ห้ามถีบห้ามทุกอย่าง
เลยนะครับเหลือรถคันสุดท้ายเท่านั้น
ไปก่อน
อย่าชนกันนะครับอย่าชนกันนะครับ
มอเตอร์จีพีแล้วเราต้องอยู่
สามัคคีกันเข้าไว้ครับ
พร้อมนะบอส
แบมโบ้ก็
เด็กแว้น
ครับพี่
กูไปตั้งแต่ดึกอ่ะเออเออไปกันนะเพื่อน
สวยบอสเอาอะไรไงบอสแต่รถสีเหลืองมันขับมาข้างหน้าเราเลยนะบอสรถสีเหลืองมาแล้วนะ
เอาดีมันจะมาทางไหนเอาดีดูด้วย
นี่ไงข้างหน้าเราบอสดูดูดูหลังป้ายนะ
เฮ้ยกลับหลังกลับหลังกลับหลังเฮ้ยกลับหลัง
สวน
อ๋อสวนเหรอ
ห้ามสวนห้ามสวนหยอกไก่ครับหยอกไก่สวนหยอกไก่หยอกไก่
ใครอยากตายก็ไปก่อนเลยเด้อ
จะรีบจะรีบ
อยากตายห่างกันก็ไปกันก่อนเลยนะ
ติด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 ขอบไปได้นะผมว่าวันลืมวันเฮ้ยนี่ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอโง่โทษเฮ้ยอย่ามาหน้าดินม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 
ไปไปไปมันมันกี่รอบอ่ะ
กูนึกว่าแข่งให้ชนะไอสัตว์ไม่รู้ว่าขับจนกว่าจะเหลือรอดอ่ะ
บอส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 แรงตัวนี้แรงบอส
ข้างไม่ข้างไม่ ฟังฟังซ่อมซ่อมซ่อมลงลงลง
ซ่อมก่อนไหมซ่อมซ่อมส่งเวลาซ่อมส่งเวลาไหม
โอ้ยรถพังรถพังรถพังพอดีเลยรถพังพอดีเลย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
แป๊บนึงรถพังพอดีเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเอาชีวิตรอดนะ
มอบมอบมอบ
ไอ้ช้างจะมีอะไรอ่ะ
ซ่อมรถครับซ่อมรถ
ซ่อมรถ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 
ซ่อมรถไปต่อแล้วครับไปต่อแล้ว
โอ้ย
เขาไม่ไปบอสผิดทางบอสผิดทาง
หายตัว เอ้า ตายอ๋อยังยังเหรอยังเหรอ
ไปก่อนไปไปเลยไปเลย
ไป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 
ข้างหน้ามันมีสนามมันมีสนามรัดไปอยู่นะมันไม่ใช่รัดดิมันอยู่ตรงกลางเลยไปไหม
ไหน
มันจะเป็นรูตรงไปเลยครับข้างหน้าซ้ายอ่ะมันจะเป็นรูทางเข้าไปอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ละทันไหมไอ้ละไอ้ละ
ไม่ออกขวาออกขวาไหม
ซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
นี่เห็นซ้ายนี่ไหมซ้ายเนี่ยซ้ายข้างในด้วย
เง่อเง่อ
แล้วขับวนเลยแล้วขับวนเลยบอส
เย้ เฮ้ยว่าไงไฮว่าไงว่าไงเพื่อน
ออกไงวะออกไงวะ
มาได้ไงอ่ะ
โดนเบียดมาดิเฮีย
ใช่หรอ
เออโดนแม่งเบียดมาไอ้สัส
ซ้ายนี่เลยซ้ายเนี่ยซ้ายข้างในด้วย
เง่อเง่อ
รถคันนั้นมันชนบอสเข้ามาข้างในแต่บอส
อะไรอ่ะ
ใช่ชนเหินเข้ามาในนี้เลย
ตอนแรกตอนแรกเหินไปในน้ำอ่ะบอสหักหลดพัน
เฮ้ยไม่อย่างนี้อย่างนี้ก็รอดดิอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรดิ
เออไม่เป็นไรดิทั้งนั้นน่ะตามเกมดิ
ไปขับต่อเลยขับวนเลย
รีบเวียนไหมรีบเวียนไหมเดี๋ยวเขาเห็นเรานะ
อ้าวตายแล้ว
บอสถ้าเราเอ้ยบอส ถ้าเราเวียนไปตรงนั้นพอดีรถคันนั้นน่าจะมาตรงนี้นะ
งั้นช้าหน่อย
โอเคนั่นน่ะเขามาละไปเลยไหมไปเลยไปเลยไปเลยโดนชนโดนชนเข้ามาเฉยเลยกำลังออกกำลังออกไอ้บอสไป ไปชุบไปไปชุบไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สวยสวย ไปไป ชุบได้ชุบได้นะบอสบอสมีคนตายเดี๋ยวผมไปชุบก่อนเดี๋ยวผมมา
แล้วตัวเป็น
เฮ้ยอย่าขโมยรถครับอย่าขโมย
เฮ้ยเฮ้ยรถเพื่อนกูรถเพื่อนกูไอ้ฟังไอ้หมาน้อยรถเพื่อนกูไอ้เหี้ย รถไปดิ
เฮ้ยมา
ไอ้ละกูรู้วิธีรอดใส่เกาะ
บอสออกออกเลยไหมออกเลยออกเลย
เด่นเอาไงพี่เด่น
มันเหลือเยอะอยู่นะ
มันมาแล้วมันมาเขาก่อนเขาก่อน
มันกูกูรู้กูรู้กูรู้เต็บกูรู้เต็บ
ไม่เราขับยกล้อใส่รถมันปะถ้ามันจะชนอ่ะเพราะมันจะบินนะถ้ายกล้อใส่อ่ะบอส
ตรงนี้นี่นี่ลิสาลิสา
เว้วเว้วเว้ว
หลังลิสา
ลงข้างหลังมา ยังไม่โดน
เว้ว
แม่งเก่งว่ะ เอ้ยถอยหลังไปชุบเพื่อนก่อน ชุบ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 
ไปไปไปตัวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ว่าตายรอบเนี้ย
เฮ้ยบอสมาแล้ว
รอบเนี้ยผมว่านะ
อุ้ยบิน
มีคิด
ซ่อมรถกันไหมซ่อมรถกันไหมบอสเราถ้าเรายกล้อใส่ใส่รถที่มาชนอ่ะ เฮ้ย เอา รอดนะเรารอดนะ
จริงจริง นี่ไง
ใครมีมอเตอร์ไซค์มาที่เดิมไปวัดไปไป โคตรชิวอ่ะเล่นก็ไม่ได้โกงนะผมว่า
เกาะหายเลยอ่ะ
โคตรชิวอ่ะพี่เอ็ก
โอเคอยู่ครบ
เข้ามาในรอบนี้สองสองรอบสุดท้ายห้ามซ่อม
พี่เอ็กซ์อยู่ไหนวะ
ออกสนามแล้วคือออกเลย
กลมแล้วจอดนิ่งๆเลยอ่ะ รอดชัวร์
ท่าไหน
ท่าเดิม
เอ้ยผมมีที่จอดอยู่ผมมีที่จอดอยู่
ท่าเดิมเลยเนี่ยไม่เห็น
สวย
หลอกตาหลอกตาใครเนี่ยข้างกูเนี่ย
ไอเบสไอหลอด
สวย
แล้วเดี๋ยวเราไปจอด
ผมพาไปที่จอด
โคตรเนียนนะโคตรเนียนอ่ะ
เฮ้ยเอาหัวขึ้นก่อนเอาหัวขึ้นก่อนเดี๋ยวศัตรูทำตาม
ปึ๊บโอ้โหปรับวงปกติว่ะเขาได้ยินหมดแล้ว
ถ้าทำตามนะครับอันนี้ดีก็สิทธิ์นะครับจบไปละ
อ่ะ ซื้อได้หรือเปล่า
บอสเขาได้ยิน
มาขายครับมาขายครับไปขายครับ
งั้นก็ลอกเลียนแบบเลยละกัน
งั้นรู้แค่นี้พอจบไม่ต้องพูดต่อนะ
โอเคแค่นั้นเลย
เงินเงินเขาบอกว่าก็กี่ M ไปบ๊อบเงินเขาบอกว่า
สาม
เอาพัดเอา
โอ้สาม M บอส
เท่าไหร่เท่าไหร่
พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้นะ
มาสามสองหนึ่ง
ไป
ไปไปไป
เทียบดีเทียบปะ
บอสบอสบอสเราจอดอยู่กับที่เลยเชื่อผมดิมันใช้รอบ
มันไม่มันไม่ชนหลังหรอ
ไม่คนอื่นคนอื่นเขาไปชนโดนชนก่อนไง เฮ้ยมันมันเวียนกลับมันอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันประกบหน้าประกบหลังมันประกบหน้าประกบหลังมันประกบหน้าประกบหลัง
ผมว่าผมว่าขับขับกลางไหมขับกลางแล้วก็โยกโยกเร็วโยกดีกว่าโยกแล้ววะ
เว้ย
ข้างหลังมาเฮ้ยมันข้างหลังมันตามไม่ทันเราเนี่ยเราต้องหลบแต่ข้างหน้าอย่างเดียว
รถกากรถกากรถกาก
นี่มันก็ย้อนสอนมันดักหน้า
ดีนะเราลงทุนจูนคันนี้มาละ
มาแล้ว
อย่าอยู่อย่าอยู่
นิ่ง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 เลยนิ่งเลย เห็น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  มันเห็นมันเห็น
ก้มก้มมันมาแล้ว
เห็นได้ไง
โอ้ยแรงโคตรแรง โคตรแรงวะ
เว้ย
ข้างหลังโดนนั่นน่ะ แป้ง
เรียบร้อยกระเด็นกระดอนกระเด้งกระเด้งกระเด้งเฮีย
เฮ้ยซ่อมไม่ได้นะครับน่ะ
ซ่อมนะ
ซ่อมได้ซ่อมได้เขาประกาศแล้วซ่อมได้
ใช่เหรอ
แต่ห้ามอยู่ห้ามอยู่ข้างนอกวง
นั่นไง เป่าเรา
วัดเหลี่ยมกันไปเลยว้าว
สวยครับสวย
ลากากู
เฮ้ยนี่เขาไปได้ไงน่ะเอ้า
เอาเอา
เอาเอาเอาอันนี้โกงนะเนี่ย
เอาอันนี้โกงนะเนี่ย บอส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 มันชนได้เลยนะมันเต็มแรงเลยนะ
มันเต็มแรงนะมันเต็มแรง
เต็มแรงนะเอออย่างเงี้ย
โอ้ดูข้างหลังดิดูดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยบอส บอสมันเห็นบอส
เฮ้ยมันสองคันเลยบอสสองคัน
มึงไว้ใจไหมเอางี้มึงไว้มึงไว้ใจไหมไว้ใจไหม
เดี๋ยววางใจแข็งกัน
ผมไม่ไว้ใจผมไม่ไว้ใจ ไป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 
เอาเฮ้ยวามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเรากำลังจะเป็นแชมป์เรากำลังจะเป็นแชมป์
บอสเหลือไม่กี่คันแล้วเหลือไม่กี่คันแล้ว
แชมป์ไอ้นี่ทรงเนียนเนี่ยทรงทรงจะมุดเข้าไปแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเราติดมุมนะอุ้ย
โอ้ย
โว้ โอเคอยู่ชิวเฮ้ยไปด้วยครับไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยไปด้วย
ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วห้ามขับสวนโอ้บอสว้าบอส
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ชิตเออสวยเออสวยสวย
สวยสวย
สวยอีกรถแล้วมือใคร
นิ้วขาดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามีคันข้างหน้ามีคัน
ไหวแล้วไหวแล้วไหวเอ้ยเหลือเราคนเดียวแล้วป่ะ
เอ้ยใช่ป่ะเออ
เอาดิเอาดิวัดใจไปเลย
เว้ยล้อหลอกล้อหลอก
บอส
อุ้ย เออเอออย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่
ล้อหลอก ล้อหลอกเอออัน ไงสเต็ปกูได้ป่ะสเต็ปกูได้ป่ะ
ได้ได้เลยอ่ะโอ้ยพวกนี้ไปแอบเนียนว่ะ
จะใช้มุกเดิมด้วยแบบว่าไอ้เหี้ยล้อหลอกเนี่ย
ออกซ้ายวับ
อันแน่อันแน่
อันแน่
เอ้ยมีคนตามหลังมีคนตามหลังด้วย
บอสบอส
อันแน่ เฮ้ย
ข้างหลังมาแล้ว
ไอ้ข้างหลังมันแขนตาลุกเป็นไฟตาลุกเป็นไฟ
เอ๊ะเอ๊ะ
ครับครับครับ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยออกนะ
ไป
เราจะโดนก่อนนะ
ฮะ
โอ้ยเอ้า
เอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้าบอสตาย ตาย
โคตรฝีมือไอ้เหี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะลมจากผิวอ่ะไอ้สัส
เฮียเรา
งงอ่ะงงอ่ะ
ไอ้เฮียเราคือผู้อยู่รอดคนสุดท้ายเยสดูดิสี่คนสุดท้ายเดี๋ยวเขาประกาศรางวัลกับเราชัวร์
ชุบชุบได้ปะเออชุบได้
เชี่ยเก่งเก่งอ่ะลมอย่างผิวอ่ะต้องได้รางวัลละ
ตึงอ่ะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ประกาศรับรางวัลแอคเลยแอคเลยไอ้ละกูแอคเลยอ่ะไม่สนด้วย
กูหาท่าสโมกรอเลยอ่ะ
ท่านี้เลยท่านี้เลยละไป ละไปละ
ฮะ
เอาอะไรอ่ะ หัวมุดตูดกูมา
รอด
เอาละครับ มาทุกท่านมาประกาศ ผลรางวัลชนะเลิศนะครับการแข่งขันเจ็ดบาปทุกท่านได้ยินกันใช่ไหมที่ยกมือหน่อยโอเค รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองรองชนะเลิศอันดับที่สามก็ถูกแล้วอันดับที่สองถูกแล้วก็คือที่สามไงรองชนะเลิศอันดับที่สาม ได้แก่ แก๊งดีจี
เฮ้ยเอ้า อะไรอ่ะ
ออกมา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 
ออกมาแล้วรางวัลครับรางวัลครับ
ไม่รางวัลเดี๋ยวให้ทีเดียวครับออกมายืนเฉย
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ขอเรียนเชิญแก๊ง เจ เอ เค ครับผม
นี่เราได้ที่หนึ่งเหรอนี่เราได้ที่หนึ่งเหรอ
ที่หนึ่งเหรอ
นี่เราได้ที่หนึ่งเหรอนี่เราได้ที่หนึ่งเหรอ
เหลือ
รางวัลชนะเลิศอัน
มาจัดอ่ะมาจัดอ่ะ
เฮียอย่างนี้เราได้ที่หนึ่งเหรอ
ยืนยืนรอเลยไหมบอสยืนรอเลยไหม
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับ
ออกออกรอเลยออกรอเลยชัวร์ชัวร์เฮ้ย เหมือนลิงเลย
โทษครับโทษโทษ
เอาละครับทุกท่านนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เป็นสามทีมที่ชนะเลิศ ด้วยการโกงนะครับผมจะไม่สามารถให้เงินรางวัล อะไรเลยนะครับผม
ดีใจโคตรดังดีใจโคตรดังไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำทำไมวะ
ดัง
ไปแขวนเฉย
เราจะแจกของให้กับทุกท่านนะ
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะเรียนเพื่ออะไรอ่ะ
นะครับไม่มีดราม่าทั้งสิ้นนะครับ มี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับถ้าใครมีใจก็แดนมาแจกเป็นเหล็กครับ
เออบอสอย่างนั้นแล้วก็โกงได้ที่หนึ่งเลยเว้ย
เออเหี้ยใครทำได้เหมือนกูป่ะซ่า
เฮ้ยฉลองหน่อยเว้ย
เอ๊ะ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 
จ้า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 เอฟยะยะ
เอฟเอฟ
เอฟอามา อามาอามา อามาอามาเราของรางวัล
อาจารย์ลักกี้นะครับลักกี้ เจ เค นะครับ ดีจีทำให้เราไม่ได้หมัดไฟอะไรเลยจริงๆไม่ได้แจกแต่ว่านับคะแนนไม่ได้
เอ้าเป็นงั้นไปอีก
แล้วเพราะโกงกันหมดเลย
เฮ้ยไม่จริงนะครับใส่ร้ายกันปะเนี่ย
ทุกคนลุงกระทืบ lk หน่อยลุงกระทืบ lk หน่อย
กูขึ้นรถ
มาดิเฮีย อุ้ยมันเอาจริงไว้สัส
ปะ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 
ไปเกาะไม้หนีอย่างเดียวบอสอย่าสู้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวมันเยอะเกิน ไอ้ แม่งโคตรเยอะ
ก็ใจแรงเกินที่ยิงไล่กันทืบเราเลยเหรอ
นี่แหละนะครับถึงเราจะจะตีกันบาดหมางกันยังไงแต่ทุกคนคือเพื่อนกันในแฟมิเลียนะครับท่านขอให้ท่านโชคดีครับผม
ด้วย
เสียไม่มีใครกล้าเราเลยทีมนิ่งกันหมดเลย
ป๊าป๊าไทเกอร์ที่สุดในโลกเลย ป่าเกินป่าเกินป๊าป๊าไทเกอร์ที่สุดในโลกเลย
เปิดปะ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 
สนุกจัดอะสนุกจัดอะได้ที่หนึ่งด้วย
พวกกูแล้วก็เอามาสวมโอเค come back ไม่ต้องรอวันหวนแก๊งใหญ่ในจักรพรรดิพวกกูรอเจอแล้วก็รอวันสวนพวกกูต้องตายและจะไม่ยอมโดนชักนมเคยสอนให้พวกเราไม่ยอมคนและหลังจากนี้กูจะไม่ยอมทนขึ้นไปเหยียบบัลลังก์โอเคจะไม่ยอม